กราบสวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้ผมพามาชมนะครับ ตู้ใส่รองเท้านะครับ3บาน3ลิ้นชักงานไม้สักนะครับ ก็จะนะฮะเปิดบานได้ลักษณะนี้เลยนะครับ3บานนะครับด้านบนมี3ลิ้นชักครับ ลักษณะบานนะครับจะเป็นบานเกล็ดนะครับที่จับจะเป็นลูกกลึงไม้นะครับ ขนาดของสินค้านะครับความกว้างอยู่ที่44เซนติเมตรนะครับความยาวอยู่ที่120เซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่90เซนติเมตรครับ งานไม้สักแท้นะครับเคลือบสีเรียบร้อยนะครับตัวนี้เงางามนะครับ ลักษณะนะครับจะมี3ลิ้นชักด้านบนนะครับ สามารถเก็บของได้นะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะมีลักษณะ3บานนะครับด้านในเชื่อมถึงกันหมดนะครับ3บานนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ใส่รองเท้าได้ประมาณ20กว่าคู่นะครับ และนี่คือทั้งหมดของตู้วางรองเท้าไม้สัก3บาน3ลิ้นชักสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ